สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับน้องกฤษณะอภินันท์นะครับน้องผมเองแถวบ้านนะครับวันนี้มาออกรถแคป LDA นะครับคันที่2แล้วนะครับคันแรกออกไปเนี่ยธุรกิจแบบปังมากนะครับเลยซื้อเพิ่มนะครับรถไม่พอใช้เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของน้องดีกว่าวันนี้รับรถแล้วเป็นไงบ้างคันแรกเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงโอเคครับ
ครับก็ ที่ออกไปคันแรกก็ ใช้ผมใช้งานปกติครับ
อ่า
แบก แล้วก็ตลอดครับแล้วก็พอดี การค้าขายมันดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
ก็เลยมาออกคันใหม่เพิ่มขึ้น
ก็คือว่า คันแรกเนี่ยประหยัดน้ำมันทำให้เงินเหลือนะครับจนสามารถเจียกเนี่ยครับมาซื้อคันนี้ได้นะครับก็เพิ่มในธุรกิจนะครับก็ฝาก ลูกค้าด้วยนะครับท่านใดที่จะออกรถยนต์ ISUZU นะครับก็ทักผมมาได้นะครับที่เพจ A ISUZU นะครับออกง่าย by A นะครับหรือไม่ก็โทรมาที่ 084 080 5068 นะครับอยากปังแบบน้องเขาเนี่ยครับมาออก ISUZU ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ